ล้ำหน้าโชว์
บรรลัยแล้วครับคุณผู้ชม Google Photo บริการฝากรูปและวิดีโอฟรี จะไม่ฟรีอีกต่อไปแล้ว งานนี้ชีวิตเราจะเป็นยังไงหลังจากวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2021 ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวช็อกวงการที่สุดในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งในหลาย ๆ คนเลยแหละ ที่เชียร์ Google Photo มาก ๆ ล่าสุดเพิ่งทำคลิปย้ายค่ายเห็นไหม บอกว่าเลิกเก็บรูปไว้บน iCloud บนอะไรเถอะ แล้วไปเก็บบน Google Photo มันเก็บฟรีคือมันเป็นเรื่องนั้นจริง ๆ มันเป็นเรื่องดีจริง ๆ ที่เราแนะนำกัน ไม่น่าเชื่อเลยว่าผ่านไปแค่อาทิตย์เดียว จะมีข่าวมาว่า Google Photo ที่เคยให้บริการฟรีนะครับจะไม่ฟรีต่อไปแล้วนะครับ โดยที่เขาจะเริ่มต้นไม่ฟรีกันในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2021 ก็คือเดือน 6 ปีหน้านู้น คือต้องบอกก่อนว่าเหตุผลที่ Google Photo เขาให้บริการฟรีเนี่ย คือไม่ใช่ว่าบริษัท Google เขาใจดีนะ คือทุกอย่างมันจะมีข้อแลกเปลี่ยนกันครับ สิ่งที่ Google บอกว่าจะให้ photo ฟรีเนี่ย ก็คือเขาจะขอรูป ขออนุญาตใช้รูปเรา เอาไปให้ AI เรียนรู้ในการดูรูปทำให้ AI มันเก่งขึ้น โดยที่เขาบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่ารูปของคุณเนี่ยจะถูกเปิดเผยที่ไหน เพราะว่า AI มันดูมันศึกษาเฉยๆ ต่อให้คุณแก้ผ้าถ่ายรูปแล้วอัพขึ้น Google Photo AI มันก็ไม่เอารูปคุณไปนินทาให้ใครฟังสบายใจได้ แลกกับการที่ให้เก็บพื้นที่ฟรีแบบไม่มีข้อจำกัด เพราะอะไรเขาอยากจะได้รูปแบบ Unlimited เยอะที่สุด ที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เปิดบริการ Google Photo มาถึงตอนนี้ Google บอกว่ามีคนอัปโหลดรูปขึ้นไปแล้วทั้งหมด 4 ล้านล้านรูปครับ 4 ล้านล้านรูปเยอะมาก ทั่วโลก วิดีโอนี่ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเยอะมหาศาลกินพื้นที่แบบมหาศาล มันก็เลยทำให้ Google เนี่ยไม่สามารถที่จะให้บริการฟรีต่อไปได้แล้ว เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการทำ storage ในการเก็บนะฮะ แล้วก็ต้องให้คุณ access เข้าออกได้ตลอดเวลาเนี่ย มันมีค่าใช้จ่าย Google เลยบอกว่าจากนี้ไปเราขอเก็บค่าบริการหน่อยได้ไหม แล้วเราก็ไม่ได้เก็บแพงนะ เราก็เก็บแบบเดียวกันกับคล้ายๆกับ Google One Google Drive ที่เราใช้อยู่ ทุกวันนี้ผมใช้ Google Drive เดือนละประมาณ 70 บาท หรือปีหนึ่งประมาณ 700 บาทนะ700 กว่าบาท ก็ได้ 100 กิก เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ปี 2021 ปีหน้าเนี่ยเป็นต้นไป รูปที่คุณอัปโหลดเพิ่มใน Google Photo นะครับ มันจะเข้าไปอยู่ใน Storage รวม ซึ่งถ้าคุณไม่จ่ายเงินอะไรกับ Google เลย คุณก็จะมี 15 กิกที่อยู่มากับ Gmail กับ Google Drive ที่คุณได้ใช้ฟรี มันก็จะไปรวมอยู่ในนั้นครับ มันจะเริ่มนับ storage ตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะฮะ เป็นกี่รูปกี่รูปอะไรก็ว่ากันไป เต็ม 15 กิกก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วรูปเก่าๆล่ะ เนี่ยหลายคนน่าจะมีคำถาม ไปอ่านข่าวหลายๆเว็บที่เขาเขียนนะ ไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยนะ อ่ะ ผมอธิบายให้รายละเอียด Google ไม่ได้ทำให้ทุกคนเดือดร้อนนะครับ เราไม่ต้องย้ายออกนะครับ รูปเก่าๆ ยังสามารถเก็บไว้ได้ฟรีและไม่มีค่าใช้จ่าย คือเราจะสามารถอัปโหลดรูปแบบเดิมได้เนี่ยตั้งแต่วันนี้นะเนี่ยตั้งแต่ที่คุณดูคลิปนี้จะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ละไปจนถึง 1 มิถุนายน ปี 2021 แล้วหลังจากนั้นมันจะเริ่มนับ storage ในส่วนอื่นแล้ว แต่ถึงจุดนั้นปุ๊บเขาจะเก็บรูปนั้นไว้ให้ รูปยังอยู่ครับ คุณไม่ต้องย้ายออกและไม่ต้องเอาไปไหน คุณยังเก็บได้ฟรีเหมือนเดิม แต่จะไม่ได้เพิ่มอีกต่อไป เพราะฉะนั้นก่อนที่ใครก็ตามจะไปด่า Google ช่วยสำนึกไว้นิดนึงว่าเขายังให้คุณฟรีอยู่นะ และเขาก็ไม่ได้เก็บเงินคุณเพิ่มถ้าคุณไม่เต็มใจจะจ่าย เพราะฉะนั้นอย่าไปด่าเขาครับโอ้ยผมระเบื่อจริงๆไอ้พวกที่ไม่เข้าใจแล้วก็ด่าอย่างเดียวเนี่ย และถ้าเราอยากจะเต็มใจใช้ต่อ เราก็ไปเปิด storage เพิ่มเอานะครับเขาก็บอกว่า100กิกเนี่ยเฉลี่ยแล้วเดือนละ 70 บาทนะฮะมันมีหลาย rate ราคาอยู่นะว่าเท่าไหร่นะก็ว่ากันเข้าไป แต่ถ้าเราไม่อยากจะใช้อีกต่อไปคือโกรธมากที่เขาไม่ให้ฟรีอีกต่อไปแล้ว ก็ไปดาวน์โหลดรูปลงมานะครับเดี๋ยวจะทำคลิปหนึ่งสาธิตวิธีการดาวน์โหลดรูปทั้งหมด แล้วก็ไปหาที่อื่นฝากกันเอาเอง ซึ่งผมพูดเลย ไม่มีที่ไหนให้ฟรีครับ บางคนบอกไปใช้ของ Amazon สิ Amazon ฟรี โทษ Amazon ก็ต้องเป็นสมาชิก Amazon Prime ซึ่งคุณก็ต้องเสียตังค์ปะไปใช้ของ Microsoft OneDrive สิ ให้ฟรีตั้งพื้นที่1เทราไบต์คุณก็ต้องเป็นสมาชิก Office 365 ปะคุณก็ต้องจ่ายปี 1,000 กว่าบาท คุณถึงจะได้1เทราไบต์แล้ว Microsoft นี่ผมพูดเลยนะ ไม่ใช่ไม่ได้เกลียดเขานะ แต่เขาไม่แน่ไม่นอนนะ บางช่วงเขาก็บอกว่าเราขอปรับนโยบายจาก OneDrive 1เทราไบต์เหลือเพียง 200 กิก แล้วอยู่ดีๆก็อ่ะ OneDrive เราให้1เทราไบต์เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับความไม่แน่นอนของ Microsoft เนี่ยชีวิตคุณจะตุ้มๆต่อมๆไหมเกิดคุณมีไฟล์มากกว่า 200 กิกอะแล้วพอวันที่เขาปรับจาก 200 กิกเป็น 1 เทโล่งโล่งพอปรับจาก 1 เทลงมาเหลือ 200 กิกอ้าวแล้วที่เหลือจะอยู่ตรงไหนล่ะจะย้ายออกยังไงล่ะเดือดร้อนนะฮะพูดง่ายๆถ้าไม่ติดขัดอะไรนะเดือนละ70 บาทนะกับ100กิกบน Google Photo หรือ Google One เนี่ยนะผมว่าให้เขาเหอะมันไม่แพงแล้วก็มั่นคงสุดละ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย Google เนี่ยเป็นบริษัทที่เปลี่ยน policy ยากมากนะน้อยมากถึงแม้บางคนบอกว่ามีวิธีหนึ่งพี่ย้ายไปใช้ Google Pixel สิถ้าเป็น Google Pixel เนี่ยจะอัปโหลดขึ้น Google Photo ได้ฟรีเหมือนเดิมขอโทษล่าสุด Pixel 5 Pixel 6 ก็ไม่ฟรีนะครับได้แค่ Pixel 1 กับ Pixel 3 แล้วเราต้องไปซื้อมือถือมือ 2 มาเพื่อที่จะมาอัปโหลดรูปเนี่ยนะไม่คุ้มด้วยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นถ้าไม่เดือดร้อนอะไร70 บาทจ่ายเข้าไปเลยครับไม่ได้แพง
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake
DTM DTA ครบวงจรด้าน Engineering Software
AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King IT gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ